คุณได้ยินอะไร
เมื่อกี้เนี่ยขอเห็นเจ๊ต้อยพูดขอพระ พรนะอะไร
เอาเหรอ
โอ้ย เจ๊หนูไม่ได้พูดอย่างมันเลยนะ
พูด พูด
มึงพูดไปเดี๋ยวมึงก็ตา
น
ป้า
ี่สาบาน
ย
ถ้าป้าไม่ได้พูดป้าสาบานเลย
ไหม
อ่ะสาบาน
เออเราสาบานเลย
สาบานว่าแกพูดไหม
โอ้ไม่พูด
เราสาบานเลย
แกพูดนะเขาพูด
ว่าเราไม่ได้พูดใช่ไหม
พูด
พู
ถ้ามึงพูด
ดเปล่า
ก็ตายโดย
เรา
ป้า
อัตโนมัติ
ไม่ได้พูดผมไม่ได้พูด
พูดเปล่า ป้าพูดเปล่า
พี่โนดพูดกับเราแล้วนะ
ผมไม่ได้พูด เจ๊ต้อยพูด
นี่มันแต่งเรื่องนะเดี๋ยวตายจริงๆพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดินมาพูดกับเราหมดเลย
จริงป่ะอ่ะ
อ่ะป้าถ้าเราบริสุทธิ์ใจสาบานเลย
ก็สาบานไปแล้วเนี่ย
อีกรอบหนึ่งเขาบอกเขาเออสาบานเลย
มา ให้ตายไปเลยไอ้เฮียนี่
จริงเออ จริง
อันนี้มัน
โอ๊ยกูเจ็บ
จริงจริงอ่ะ
นี่
เลย
มานะ
นั่น
โอ้ยเจ๊มึงบีบกูเจ็บ
ดูดิ
เหรอ
ไหม
ป้าทำผิดหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ยแสดงว่าผิด
เอาเหรอ
ผิดที่มึงมาบีบกูอย่างนี้นะไอ้หน้า
นั่งนี่นะนี่เฮีย
เออว่าไง เออว่าไง
เขานั่งนะพูด
โอ้
อย่างนี้พูดอย่างนี้
โกรธ
มึงแต่งเรื่องนะ
เจ๊พูดนะ
เออ
มึงก็จะพระโอยพระมึงจริงๆนะเดี๋ยวนี้มีคนมายิงเด็กแอะเดี๋ยวนี้เลยนะ
นะพูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้นะ
เออป้าพูดทำไมป้าพูดหยาบๆงั้นล่ะ
บอก
หยาบมันคนเดียวอ่ะ
ไม่ใช่เขาพูดเมื่อกี้พูดเจ๊พูดไหมพูดแบบ
เออพูดป่ะ อ๋อ
โอ้ย
โอ้ย
ป้าทำไมพูดหยาบอย่างนั้นล่ะ
มันเติมเรื่องนะเจ๊
สาบานไหม
อาสบาน
เอาเลยป้าสาบานเลยว่าเราไม่ได้พูดคำหยาบ
ตายห่าโดยอัตโนมัติแล้ว
จริงพูดจริงพูดจริง
เราไม่พูดจริงใช่ไหม
บีบมือ
พูด
แต่เราไม่ได้พูดคำ
กูแล้ว
อ้าว
หยาบ
นั่นไง
พี่โนตจะยิงมึงจริงๆอ่ะ
เห็นไหมไม่กล้าสาบาน
เออ
เฮ้ย
ไม่กล้า
ทำไมอ่ะป้า
กูเป็นคนดีนะกูเป็นพยาบาลที่
บริสุทธิ์ใจ
ไม่กล้า
ไม่
ดีเลิศ
สาบาน
ถ้าป้าบริสุทธิ์ใจป้าต้องสาบานกับเขา
นะ
สาบานไหม
มึงมาท้ากูทำไมล่ะอย่างนี้นะท้าสงสักที่วัดแล้วให้เรารู้เรื่องเลยเอ้า
สาบานไหม สาบานไหม
เออสาบานเลย
ตายเลย เจ๊
ไม่ยอมสาบาน
มัน คนจับมือมันบีบหนู
จับก่อน
อ๋อไม่บีบเหรอไม่บีบไม่บีบแล้ว
ไม่บีบไม่บีบเขากลัว
กูจับมึงหรอก
เขากลัวเขาไม่กล้าสาบาน
อ่ะเดี๋ยวฝ่ายปกครองเคลียร์ให้สรุปแล้วเมื่อกี้ป้าพูดคำหยาบจริงหรือเปล่า
เขาไม่กล้าสาบานเขากลัว
ไม่ได้หยาบเลยนะมึงแต่งเรื่องนะเดี๋ยว
พูด พูด นี่
เดี๋ยวก่อนอันนี้อย่างนี้ขอพระจุดๆพระพรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
พี่โนจะยิงมึง
เออป้า
โอ้ยไอ้แต่งเรื่องนะ
เขาบอกว่า
พูด
ป้าพูดคำหยาบอ่ะเขาบอกมาเนี่ย
เออมึงว่ากูคำหยาบมึงก็จะหยาบตายอ่ะ
ไม่พูดเจ๊พูดสาบาน
เฮ้ยมึงนะ
ไม่กล้านะ
ไม่กล้าสาบานแล้ว
คนมันเหนือบ้านตายนะ
ไม่กล้าใช่ไหม
ไม่กล้าสาบาน
จะมายิงมึงแล้วเนี่ย
คนทำผิดไม่กล้า
เออ
สาบาน
สาบานแล้ว
เออสาบาน
เฮ้ยมึงมาท้ากูอย่างนี้นะเดี๋ยวตายกัน
ใช่
สาบานไหม
เฮ้ยพี่โน่สั่งว่ายังไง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 เนี่ย
อยู่ใกล้เขาต้องระวังน้องนะต้องไว
พี่ไม่ต้องสั่งไงไว้ไหนบอกฝ่ายปกครองนี่เขาบอกไง
เดี๋ยวจะแอบมายิงอ่ะ หนูพูดดีไอ้นี่มันพูดไม่ดีมัน
ไม่พูด
อ้าวเธอมาใส่ร้ายเขางี้เธอกล้าสาบานไหม
นี่เจ๊เขายังพูดอย่างนี้เลย
เธอกล้าสาบานไหม
ที่เจ๊ไม่อยู่เขาพูดนะ
โอ้
อ้าวเอายังไงอ่ะเอาไง
ย มึงมาพูดกูทุกเรื่องนี้มึงออกจากบ้านไม่ได้
สาบานไหม
คุณกล้าสาบานไหม
แล้ว
สาบานไหมสาบานไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฝ่ายปกครองเคลียร์ให้คุณกล้าสาบานไหม
นี่นั่งอยู่นั่ง ไอ้
โอ้ยเจ๊
เอาเหรอ
โอ้ย
ไม่คุณกล้าสาบานไหม
จ้า
อ้าวป้าเอาเลยเขาบอกเขากล้าป้า
พี่ต่องเข้าดิ
มาเส
เออเอาเลย
เออเอา
มาเลย
ตายเลย
เออ
นั่นไม่จับมือด้วย
เจ๊มึงจับมันที่มือมันบีบหนูแน่น
มือ
เอาเหรออ๋อ
ยังไม่ได้จับเลย
เจ็บเลยเดี๋ยวคนมายิงมึงเดี๋ยวนี้แล้ว
ยังไม่ได้จับเลย
สรุปแล้วคุณหลบยังไม่กล้าจับที่กลัวเขาบีบมือแน่นว่างั้น
ไม่ใช่บีบหนูเจ็บแล้วหนูไม่กล้าจับ
ไม่บอกไม่รู้รู้นะเนี่ย
หนูเป็นพยาบาล
รู้นะเนี่ย
เขาด่า
เดี๋ยวป้าขอแป๊บนึงนะหายใจไม่ออก
ใส่แบกก่อน
เอาไป
แต่เขาด่านะเขาด่าเจ๊นะเวลาไม่อยู่
ด่าว่าไงด่าว่า
กูจะไปด่าเขาได้ยังไงเขาเป็นคนดีมึง
เมื่อกี้ยังด่าอยู่เลย
อะเป็นคนเฮี้ย
สาบานไหม
สาบานไหม
สาบานป่ะ
สาบานไหม
หนูไม่จับมือกับมันละ
บอกนี่บอกว่าใส่
บีบหนูแน่นเลย
ทำไม
กางเกงบ้าๆอะไรสีนี้เขาพูดอยู่
ไอ้เจ๊หนูไม่พูดเจ๊อย่างนี้เลยนะ
เหรอ เหรอเอา
พูด
มันพูดเองเออเอง
สาบาน
สาบาน
สาบานไหมป้าสาบานเลย
สาบานเลย
มันท้าหนูอย่างนี้เพราะว่ามันต้องการความปลอดภัยของมันอย่างนี้
อะไร
โอ้
อันนี้เขากลัวไง
เป็นไง
ว่าคนอื่นแล้วมาพูดกับ
กลัว
กลัว
เราอย่างนี้นะ
เขากลัวไง
เฮ้ยเขาไม่กลัวหรอกกูไม่เฮ้ย
กลัว จับมือ
ขอให้ตายโดยอัตโนมัติ
ป้าเราบริสุทธิ์ใจจับมือเลยป้า
เดี๋ยวทิ้ง จับมือ
สาบานกับมันเลยเนี่ยอย่างเงี้ยดูตัวอย่างนะ
มันจับมือหนูนะ มันบีบมือหนูแน่เลย
ไม่
ไม่ดูตัวอย่างนะนี่อย่างงี้นี่นะเนี่ยป้าเราเนี่ย
บีบไม่บีบดูนี่
มันไม่ได้บีบเจ๊แล้วมันบีบหนูคนเดียว
ลองดิ
เจ๊บีบ
หนูรู้ทันมันนะเดี๋ยวพี่โดนยิงมึง
หนูรู้ทันนะ
มีเจ๊นี่แหละบีบผมอ่ะ
โอ้ยบีบเราแน่นเลยนะ
เดี๋ยวฉันบอกคุณก่อน
นั่นเขาจะแทงเขาจะแทงเจ๊เนี่ยเมื่อกี้เนี้ย
มึงนะ ป้าจ๋ากรรมให้นี่ตายเร็วเลยค่ะ
หนูรู้ทันนะ
จัดโดยอัตโนมัติให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
ไม่บีบเจ๊มันจะบีบหนู
เขาไม่กล้าสาบานหรอกเพราะเขากลัว
โอ้ยเจ๊เป็นคนดีนะ
เออใช่ใช่
เมื่อกี้เขาว่าอยู่
อ้าว
ไอ้กูไม่ได้เคยว่าใครเลยไอ้นี่แต่งเรื่อง
เขาบอกผมว่าเนี่ย
เฮ้ย
ไร้กาดนะ
ทุย
นั่น
อ้าว
มึงนะเดี๋ยวพี่โนนมายิงมึงอ่ะ
สาบานไหมล่ะ
เฮ้ย มันท้าเราอย่างนี้นะเรื่องสาบานเดี๋ยวมันก็ตายโดยอัตโนมัติ
แล้วทำไมไม่กล้าล่ะ
เฮ้ยกูบริสุทธิ์กับเจ๊เขานะ
เอออย่านะ
มึงจะไปด่าเจ๊เขาไม่ปากมึงอะเนี่ย
นั่น เขาจะบีบมือเอา
เอาป้าจะบีบมือย่าเหรอ
ดูดิ
มันจะบีบเองนั่นแหละ
เหรอ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มึงอะ
นั่นไง
ฆ่าตายนะพี่โนจะมาแล้ว
เขานั่งห่างนั่งห่างเขาอันตรายเขาชอบด่าคนอยู่เขาด่าเจ๊อยู่เมื่อกี้นะ
เนี่ย ไม่ป้าดี
เจ๊ไม่ต้องฟังมันนะ
ป้า
ด่าจริงๆด่า
เจ๊เขาเป็นคนดีนะป้าเขาขายของด้วย
ก็ด่า
ระบาดนะยุงนะ
แล้วก็เลี้ยงหมูด้วย
ได้
มึงให้ตายเร็วเลย ถ้าสมพูดกับเราอย่างนี้เลยนะ
เออทำให้เราเครียดไง
มึงด่าเองนะเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
เจ๊นั่นแหละพูดอ่ะ
กูเป็นคนดีนะกูไม่ทำกับพระอย่างนี้ดังนะพระสงฆ์รู้เรื่องนะ คุยกับมาโนดเลยนะโทรไปคุยกับพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
ถ้าป้าย่าไม่สวมก่อนนะย่าป้าย่าหน้ามืดแน่เลยอะนะ
ต้องไปยันเนี่ยได้
เจ๊หนูจะสวดให้เจ๊ตลอดชีวิต
จ้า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  เอาขอบคุณมากเลยป้าขอบคุณมาก
เจ๊แต่เจ๊เมื่อกี้เจ๊
โอ้ยเจ๊จุกเจ๊วัฒนาดานายมาโนดรู้เรื่องกันหมด
เลยนะ โอ้
แต่ว่าเจ๊ไม่ได้พูดอย่างนี้นะเมื่อกี้น่ะ
ใช่ใช่
มึงไม่ได้พูดอย่างนี้นะมึงตายเร็วนะ
เออเอาไง
เดี๋ยวเหอะพระสงฆ์พูดกับเราอย่างนี้เลย
คุณจะใส่ร้ายไม่ได้นะ ที่บ้านเขาตระกูลดีนะ
เออนี่เจ๊พูดจริงน่ะ
เออ
ไม่
พระอวยพระพรเจ๊
แต่เมื่อกี้เจ๊ก็อยู่
เออแล้วบ้านเขาขายของด้วยเลี้ยงหมูด้วยเออดานาโนดรัตนาพัฒนาสายลุง
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดานายมาโนด จ้าพระอวยพระพรทุกครั้งทุกครั้งเลย
พ่อ พ่อสถาน
แม่สะอิ่ง
แต่เมื่อกี้พูดอยู่แต่ผมว่าเดี๋ยวคนให้ใส่กางเกงอะไร
เออ
โอ้โหมันพูดเองเอ้ยนี่กูอยากจะฆ่ามึงจังเลยนะ
เหรอ
ก็พูดเองอ่ะ
มึงพูดไม่ดีกับเขาอะ
เออเนี่ย
กูจะพูดถึงคนอื่นไม่ดีชั่วไงล่ะมึงก็พูดทุกคนเลยในนาสตีน
กางเกงบ้าๆเขาบอกว่า
อุ้ยป้าดูดิมันยิงอย่างเงี้ยเนี่ยป้าย่าจัดการหน่อย
เดี๋ยวมึงนะพี่โนดมานะ
มันไงเด็กอะไรคนเนี้ยเนี่ยป้าเนอะ
ตอแหลเหรอตอแหลเหรอ
เริ่มมากันแล้วนะ พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
ป้า
จะร้องทำไม
มึงจะร้องทำไม
เอาเราผิดคนเหรอจ๋า
ไอ้สัตว์
ไปนั่งไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
มึงมากันเต็มเลยนะตำรวจน่ะ
จะร้องทำไมอ่ะ จะร้องทำไม
ป้า ตีอีกแล้วป้าไปช่วยย่าเลย
เอ๊ะบอกตำรวจแล้วนะ
หนีไปอยู่กับป้าดีกว่า
โอ้ เขากวักมือเรียกเราหมดแล้ว
ออกมานี่เลยออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่
ดูดิป้า
แม่เย็ดอีหมาน้อย
ป้า ป้า
ออกมานี่ออกมา ออกมา ออกมา อย่า
ทำร้ายร่างกายเราด้วยป้า
มากันแล้ว เอาเถอะกวักมือเรียกเรา
เหนื่อย
ออกมาเดี๋ยวจะกระทืบให้
ป้าดูดิป้าดูดิป้าดูดิป้าดูมันป้าดูมัน
เนี่ยไอ้แม่ เย็ดไอ้แม่เย็ด
ป้าดูมันป้าดูมัน
มึงดึงเขา
เอ๊ะบทกับมันสิ
ป้าดูมันดิป้า ป้าดูมัน
มานั่งนี่
เหนื่อย
มานั่งนี่
ป้าดูดิป้า
พระจัดการมึงนะ
ทำร้ายร่างกายเราอย่าทำร้ายป้าฉันนะ
โอ้ย ตำรวจพูดกันไว้เยอะเลยนะ มึงก็อย่ามาดักมึง
ไม่ใช่บอกเขาด่าเขาเนี่ย
เอ้ย
ด่าเขา
อย่านะทำร้ายเจ๊ต้อยไม่ได้นะ
ยัง
โอ้ย
ยัง
มากันแล้วพี่ศักนิน
ไอโน่ก็ป้าปั่นจักรยานเหรอ
ไหนจะห่อกันไหนจะกิน โอ้ผิดหมดทุกอย่าง
หายดีอะ
สงสารบ้างเถอะ
เขาหายดีทุกคลิปเหมือนกันนะโน่เองอะ
ไป
โอ้ยเหนื่อยมาก เดี๋ยว
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง
อย่าลื มนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วย
ตำรวจพูดอย่างนี้เลยนะ ผมจะแอบยิงเขา
คนไหนสมัครแล้วจะมีดาวขึ้น
ตามคันรถนี่เขาบอกนี้
คนยังไม่ได้สมัคร เหนื่อยวะขวามือรูปตัวเอสามารถกดและสติ๊กเกอร์ได้อีโมจิอย่าเกิน 3 ตัวนะ1 2พอ
เดี๋ยวพี่โนจะยิงมึงแน่
หยอกเล่น
อย่า3 4 5 เดี๋ยวโดนไปกั้นช่อง
หยอกเล่นนะ
แล้วมาตีเราแรงๆทำไมล่ะ
เหนื่อยหอบ
หยอกเล่นไง
โอ้ย
โอเคนะจับมือ
โอเค
โอ้ย
ไหนจะผิดปากด้วยไหนจะนี่เหนื่อยหายใจไม่ทัน
ทำตัวอย่างเงี้ยพระสงฆ์เขาก็สับแล้ว
หายใจไม่ออกไอ้นี่ก็เป็นหุ่นนี่สองตัวนี่ก็หุ่นจังเลยเนี่ย
อุ้ย ใครตดอ่ะ
ไม่รู้
กลิ่นเหมือนได้กลิ่นเหมือนกลิ่นตดจริงๆ
ใครตดนะ ใช่ไหม
มึงมาพูดกูทำไม
ใครวะ
ใครตดอ่ะ
ไอ้นี่ที่วิ่งขึ้นไปตดเนี่ย
เฮ้ยจริง
กูไม่ได้ตดเลยนะกูนั่งเงียบๆมึงพูดอย่างนี้เด็กก็ตายโดยอัตโนมัตินะ
เหม็นเหมือนใครตดอ่ะ ได้กลิ่นไหม
บ้านเราเนี่ย
ใครวะตัวโน้ตตัวเปล่า ใครตด
จริงมีคนตด
จากนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัต